ชิน บัดดี้ไฟท์
สวัสดีครับ ผมไฟเตอร์ปอ วันนี้จะมารีวิว S-TD05 ออกวางจำหน่ายในวันที่ 10 มิถุนายน 2565 ในราคากล่องละ 135 บาทเท่านั้น เป็นสายใหม่ของ Legend World Dragon Horus นั่นเอง มีความสามารถพิเศษ Double Buddy ถ้าเราเลือก Buddy เป็น Magma Horus เราสามารถใส่ Frieza Horus เป็น Buddy ได้ด้วย ทำให้เรามีบัดดี้ได้ 2 ตัวนั่นเอง โดยปกติแล้วกฎเกมบังคับให้ใส่บัดดี้ได้เพียง 1 ใบเท่านั้น เราไปดูความเก่งกาจกันเลยครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาหลักขอกดไลค์ กดแชร์ กด sub เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ใบแรก เทพอัคคีแห่งตำนานแมกมาฮอรัส เป็น call cost จ่าย 2 gauge double buddy gift เมื่อการ์ดใบนี้ลงสนามจากความสามารถของเทพน้ำแข็งแห่งตำนานฟรีซ่าฮอรัสทำลาย monster ทุกใบบนสนามคู่แข่ง และสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งตามจำนวนการ์ดที่ถูกทำลาย ลงฟรีซ่าฮอรัสด้วยการ buddy call ไม่ต้องจ่าย call cost ลงแมกมาฮอรัสลงมาทำลายการ์ดทุกใบบนสนามอีกฝ่าย และสร้างความเสียหายตามการ์ดที่ถูกทำลาย ฟรีจริงๆ เทพน้ำแข็งแห่งตำนานฟรีซ่าฮอรัสการ์ดนี้และเทพอัคคีแห่งตำนานแมกมาฮอรัสสามารถอยู่ใน buddy zone ด้วยกันได้เป็น double buddy มี call cost จ่าย 2 gauge double buddy call เมื่อการ์ดนี้ลงสนามด้วย buddy call เราสามารถทำการ buddy call เทพอัคคีแห่งตำนานแมกมาฮอรัสจากบนมือของเราโดยไม่จ่าย call cost แล้วก็เมื่อการ์ดนี้เริ่ม Attack Phase ของเรา หากบนสนามเรามีเทพอัคคีแห่งตำนานแมกมาฮอรัสจนจบ turn monster บนสนามของเราทั้งหมดได้รับ Penetrate และ Double Attack แจก Double และ Penetrate ต่อไป monster size 3 มหาปุโรหิต แห่งการเก็บเกี่ยวมอสวัน call cost ทิ้งการ์ดบนมือ 2 ใบ Counter Act ในช่วง Attack Phase ของแต่ละฝ่าย เราสามารถ call การ์ดใบนี้จากบนมือโดยจ่าย call cost ได้ เทค2ถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในช่องกลาง ต่อจำนวน monster ในช่องซ้ายและขวาของเรา 1 ใบไซส์ของการ์ดใบนี้ลดลง 1 มี Double Attack เอามาใช้ขาบุกหรือขาป้องกันก็ได้ ถ้าใช้ขากันพลังป้องกันถึง 12,000 กันเลยทีเดียว ต่อไป monster size 1นักรบแห่งความเร่าร้อนเทลิอัส call cost จ่าย 1 gauge นำใบบนสุดเข้า soul ถ้าการ์ดนี้อยู่ช่องกลางเมื่อ monster เลเจนด์ดราก้อนในช่องซ้ายหรือช่องขวาโจมตี สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง 1 หน่วย และมี skill soulguard และมี Penetrate ต่อไป monster size 1ผู้นำมาซึ่งวายุกาเร็ก ถ้าการ์ดนี้อยู่ในช่องกลางความสามารถของเลเจนด์ดราก้อนบนสนามของเราทั้งหมดไม่ถูกยกเลิก โดยความสามารถคู่แข่งกันใบ text 2 เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลาย stand เลเจนด์ดราก้อนทั้งหมดใน buddy zone ของเรา เอามา combo กับฟิซซ่าฮอรัสคู่กับแมกมาฮอรัสทำการ buddy call ลงมาทำลาย และสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งตามจำนวนการ์ดที่ถูกทำลาย ต่อไป monster size 1วานิชพเนจรฮอตตา call cost จ่ายพลังชีวิต 1 หน่วย เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามดูการ์ดใบบนสุด 3 ใบนำเลเจนด์ดราก้อนที่เป็น monster หรือ item ไม่เกิน 1 ใบขึ้นมือเราที่เหลือนำลงช่อง drop และมี skill move เป็นการช่วยเปิดหาของนั่นเอง ต่อไป monster size 1ช่างทำมัมมี่ผู้ทุ่มเท จูซ่าราช เมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งจากมือของเราชาร์จ2 gauge แล้วก็เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนาม ถ้าบนสนามของเรามีเลเจนด์ดราก้อนใบอื่น เราได้ heal 1จั่วการ์ด1ใบ ถูกทิ้งได้ชาร์จ2ลงมาเห็นเพื่อนได้ heal 1จั่ว1คุ้มจริงๆ ต่อไป monster size 0วาคิลี่เอาวิลดรอนผู้รอบรู้ การ์ดที่มีคำว่ามหาเวทในชื่อการ์ดที่เราร่ายไม่สามารถถูกยกเลิก แล้วก็เมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งจากมือชาร์จ1 gauge จั่วการ์ด1ใบ reprint อีกหนึ่งครั้งนะครับ เอามาเล่นคู่กับมอสวัน call cost ทิ้งการ์ดบนมือ 2 ใบ ถ้าทิ้งวาคารี่2ใบ เราจะได้ชาร์จจั่ว2ครั้ง คืนทรัพยากรทั้งหมดนั่นเอง ต่อไป monster size 0ลูกมังกรแห่งภูผาลิซู เมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งจากมือ ชาร์จ1 gauge heal 1 life และเมื่อจบการต่อสู้ของการ์ดนี้ เราสามารถนำการ์ดนี้บนสนามกลับขึ้นมือได้ เป็นเหมือนมุมแมลงดราก้อนนั่นเอง เอามาเล่นกับเทคทิ้งมือ ได้ชาร์จ gauge ได้ heal life ต่อไปเวทมนต์การสืบทอด แห่งเกียรติยศทาอาร่าเลือกใช้เทคหนึ่งอย่างจาก 2 อย่าง เทคแรกนำการ์ดใบบนสุดเข้าสู่ช่อง gauge ตามจำนวน buddy zone ของเรา เทค 2 เราได้รับพลังชีวิตเพิ่มตามการ์ดใน buddy zone ของเรา มี 2 ใบชาร์จ2หรือ heal 2นั่นเอง ต่อไปเวทมนต์ดาร์กเนอร์เรบราก ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อบนสนามของเรามีเลเจนด์ดราก้อน2ใบหรือมากกว่า cast cost จ่าย1 gauge เราได้พลังชีวิต 1 หน่วยจั่วการ์ด2ใบ เราร่ายการ์ดใบนี้ได้เพียง 1 ครั้งใน 1 turn เป็นใบจั่วนั่นเอง ต่อไปเวทมนต์ Fire and Ice Cast cost ทิ้งการ์ดบนมือ 1 ใบจ่าย1 gauge นำเทพอัคคีแห่งตำนานแมกมาฮอรัสหรือเทพน้ำแข็งแห่งตำนานฟิซ่าฮอรัสไม่เกินอย่างละ1ใบขึ้นมือ จากนั้นสับกองการ์ดร่ายการ์ดใบนี้ได้เพียง 1 ครั้งใน 1 turn เรียกได้ว่าจ่าย1 gauge ทิ้งมือ1 search การ์ด2ใบ ถ้าเราทิ้งเป็นวาคิลี่ได้ชาร์จจั่วได้มือบวก1นั่นเอง ต่อไปเวทมนต์อิงการ์ด cast cost ทิ้งมือ 1 ใบจั่วการ์ด2ใบ เราร่ายการ์ดนี้ได้เพียง 1 ครั้งใน 1 turn ถ้าทิ้งราชเราจะได้ชาร์จเพิ่มอีก 2 gauge นั่นเอง ต่อไปเวทมนต์ Pro Chain Circulation สามารถร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีใน turn คู่แข่ง และเรามี Legend Dragon อยู่บนสนาม เคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตี จากนั้นเราได้รับพลังชีวิตตามจำนวนการ์ดใน buddy zone ของเรา มี 2 ใบ ยกเลิกตี heal 2ต่อไปเวทมนต์ฮาราฮามิก Red Hot Cast cost จ่ายพลังชีวิต 1 หน่วย เคาน์เตอร์เลือก Legend Dragon บนสนามของเรา 1 ใบ จนจบ turn นี้ การ์ดนั้นได้รับ Power บวก 6,000 Defense บวก 6,000 และได้ Counter Attack เป็นการ์ดที่บวกพลังและ Defense ถึง 6,000 จ่ายพลังชีวิต 1 หน่วย และมี Counter Attack นั่นเอง ต่อไปเวทมนต์แหวนของเอลิเนตร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อคู่แข่งโจมตีใส่พลังชีวิตของเราเท่านั้น เคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตี จากนั้นทิ้งการ์ดบนมือ 1 ใบ เพื่อจั่วการ์ด1ใบ และเราได้รับพลังชีวิตเพิ่มขึ้น 1 หน่วย เอามาเล่นคู่กับการ์ดถูกทิ้งได้ชาร์จ 2 gauge หรือชาร์จจั่ว คุ้มแน่นอน ต่อไปไอเทมไม้เท้าแห่งมัดฮาร์ป equip cost จ่าย1 gauge text 2ดากอสไซส์1ของเราทุกใบไม่ถูกทำลาย ไม่ถูกยกขึ้นมือ และมีสกิล counter act ในช่วง Attack Phase ของเรา เลือกมอนสเตอร์เลเจนด์ดากอนบนสนาม1ใบ สามารถ rest การ์ดใบนี้ได้ ถ้าเรา rest stand การ์ดที่เลือกและจั่วหนึ่งทำ wave เพิ่ม ต่อไปไอเทมคาถาแห่งมีดาน equip cost จ่ายพลังชีวิต1หน่วย มอนสเตอร์เลเจนด์ดากอนในช่องซ้ายและช่องขวาได้รับ power บวก 5,000 เทค2เป็น act ในช่วง main phase เลือกมอนสเตอร์เลเจนด์ดากอน1ใบจากช่อง drop ของเรา สามารถ rest การ์ดใบนี้ ถ้า rest นำการ์ดที่เลือกขึ้นมือ เอามาเก็บฮอรัชขึ้นมือได้นั่นเอง ต่อไปไม้ตายเพลิงน้ำแข็งพิพากษา ดาฮาวาฮาจูมา รายการนี้ได้เมื่อพลังชีวิตคู่แข่งมี 4 หน่วยหรือต่ำกว่า และเรามีดากอสและราชาอยู่บนสนาม cast cost จ่าย 3 gauge สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง 4 หน่วย ความสามารถนี้ไม่สามารถถูกลดลงได้ เรียกได้ว่าร่ายใบนี้ต้องมีดากอสและมีไอเทมราชาอยู่นั่นเอง จ่าย 3 gauge ยิง 4 หน่วย และ flag เลเจนด์โว1ใบ เดี๋ยวเราไปดูสุ่มหลังกล่องกันเลยครับ
เข้าสู่ช่วงรีวิวหลังกล่องนะครับผม โดยการ์ดใบแรกนะผม การ์ดหลังกล่องเป็นฟอยล์นะครับ มอสวันนะครับผม เป็นฟอยล์แล้วก็มีเหมือนเส้นรวมแสงนะครับผม ชี้มาตรงกลางนะครับ ต่อไป ไอเทมไม้เท้านะครับผม เป็นฟอยล์เหมือนกันนะฮะ แล้วก็มี layer ฟอยล์เป็นแบบเส้นแสงนะครับ รวมที่จุดศูนย์กลางนะครับผม ต่อด้วยเวทมนต์ Fire and Ice นะครับผม เป็นใบ search นะครับ ฟอยล์ด้วยเหมือนกัน ฟอยล์ลักษณะเดียวกันเลยนะครับผม ฟอยล์เป็นเส้นแสงเข้าหาตรงกลางนะครับ และสุดท้ายนะครับผม ไม้ตายนะผม ฮาจูม่านะครับ เป็นฟอยล์นะผม แล้วก็เป็น ลายแบบ เส้นแสงมาที่ตรงกลางนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม YouTube Kidzncardz Channel หรือ Facebook ไทย บัดดี้ไฟท์ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ใครอยากให้ทำคลิปอะไร คอมเมนต์ได้เลยครับ อ่านทุกคอมเมนต์ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ